โอเคก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนนะผมวันนี้ผมผมมาทำเนื้อเรื่องนะผมอันใหม่ผมที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับผม มานานแล้วครับผมเนื้อเรื่องนะผมเหมือนอันนี้เป็น ภาพ เนื้อเรื่องโอ้โห มีการตายที่ไม่ทราบสาเหตุ อันนี้คือคฤหาสน์นะผมนักสืบเขาก็เลยมาคฤหาสน์หรือเปล่า อ๋ออันนี้คือเขาคือคฤหาสน์นี่ขายขายขายคฤหาสน์นะครับผม เขาขายคฤหาสน์ เออ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไร ตัวว่า โอ้โหมีใบ อันนี้ใบมันเปื้อนเลือดด้วยเหรอเนี่ย เออ ใบมันเปื้อนเลือดเว้ย ขับเข้าไป นะครับผม มาถึงคฤหาสน์แล้วครับผม อ่ะเหมือนตื่นขึ้นมา อ๋อเหมือนอ่านไดอารี่ครับผมแล้วก็แล้วก็เปิดดูไปเรื่อยๆไม่เหมือนเจอภาพเด็กสาวคนหนึ่งครับผม เธอเป็นใครกันแน่ เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาคือเด็กสาวคนนี้เขาเป็นลูกเจ้าของคฤหาสน์นะครับลูกสาวเจ้าของคฤหาสน์นั่นเอง อ่านี่เขาเข้ามาในห้อง อ่านะครับผม เป็นห้องนอนแขกนะครับผมอ่ะ ขอให้เราตรวจสอบห้องนอนแขกอันนี้มาดู กระเป๋าเดินทาง บนเตียงกระเป๋าเดินทาง จะตาเป็นของผู้หญิงวัยยี่สิบปีผู้มีชาติตระกูลดี นะครับผม อืม อ่านตรวจสอบไปดูรูปดีกว่า กดไม่ติด กดอ่ะ ดูรูปสิมีอะไร รูปเป็นรูปคฤหาสน์นะผมแล้วก็มีเด็กสาวคนนั้นนะผมอยู่ยืนอยู่ตรงนี้นะผม แล้วถ่ายตอนน้อย ว่ายิ่งมีความสุขพื้นหลังแลดูคุณตาก็คุณตาสิก็คฤหาสน์อะ <laughs> อ่าแล้วก็มีอะไร อืม ตรงไหนอ่ะ อ๋อปฏิทินดูปฏิทินสิ ชึบ เขาวงวันที่เท่าไหร่สิบห้าไว้เหรอ เออ วันนี้ปฏิทินวงไว้เป็น มันคือวันนี้วันที่เกมของเธอเริ่มต้นขึ้น อ๋อ อ่ะ สำรวจห้องสำรวจอ่านไดอารี่ครับผมอ่านบันทึก ว่ามีอะไรก็ เกิดอะไรขึ้นไว้ เปิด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 อ่ะ พบกับอะไรคฤหาสน์นะผม ตอนนั้นเหมือนมีเป็นอันนั้นคือคุณแม่ของเด็กสาว แล้วเหมือนโดนแจ็คแล้วผม จับนั่งบนเก้าอี้นะ เออ เขาต้องหนีนะผมจากสิ่งน่ากลัว สุดก็พลัดพรากจาก กันนะผม เด็กคนนี้ก็ร้องไห้เอา แล้วก็ถือตุ๊กตาตุ๊กตาเหมือนเป็นตุ๊กตา skin นาอีฟนะ skin มือสปริงเนาะ จบในเรื่องนี้นะผมอ่ะ ก็คลิปนี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาพามาดู ภาพหลุดนะผมของ สิ่งต่างๆทุกคนเดี๋ยว เรา มาชมกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นภาพหลุดเป็นแบบว่ารูปโปรไฟล์สักอย่างนะผมมี นักเขียนนิยายก็มีเด็กสาวเนาะอันนี้ก็เป็นภาพโปรไฟล์นะผม
สวัสดีครับ
แล้วก็อันนี้เป็นตัวเอ่อโมเดลนะผมของเด็กสาวผมแล้วก็มีตัวอันนี้เป็นเหมือนโมเดลตุ๊กตาตัวเล็กนะผมแล้วก็อันนี้โมเดลตุ๊กตานะอีฟที่ถือเมื่อกี้นะครับผมรู้สึกว่าตาหลุดด้วยนะอันนี้เหมือนจะเป็นของเล่นเป็น skill ของเด็กสาวหรือเปล่าอันนี้เหมือนเป็นฮันใหม่ทุกคนเป็นหน้ากากอีกาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน สิ่งนี้น่าจะเป็นอาวุธนะผมของหน้ากากอีกา แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นสติกเกอร์ครับผม ของคนก็โปรไฟล์หน้ากากอีกาเนาะ แล้วก็อันนี้คือภาพจาก Official นะครับผม ขอขอบคุณภาพหลุดจาก Identity ไอ ดี วี Leak นะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้คือภาพขอบคุณภาพจากเว็บโป Official ของของ Iden นะ ซึ่งอันนี้คือภาพเด็กสาวครับผม ถือว่าสาวน้อยนะผมถือตุ๊กตานะอีฟแล้วก็ข้างล่างมีตุ๊กตาที่เป็นของสาวน้อยด้วยนะครับผมเป็นหน้าสาวน้อยเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงนี้คนค่ะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย